สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนนะจ๊ะพี่น้อง ข้อยสิชวนมากินยำวุ้นเส้นทะเลรวมมิตรจ้ะพี่น้อง เสิร์ฟลูกชิ้นปลา แต่ว่าก่อนสิกินหนูก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจด้วยจ้ะที่พี่น้องเข้ามารับชมช่องหนูนะจ้า หนูก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องสุผู้สุคนคือกันจ้ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้อง ซิมน้อยนึงละจ้ะ รสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานกำลังดี เอาบ่วงมาไว้ซูดน้ำนำพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ใส่หมากเรดิชนำจ้ะ ยำวุ้นเส้นฮะ บ่มีวุ้นเส้นหลายปานใดพี่น้อง หนูใส่น้อยนึง เพราะว่ากินตอนแลง <laughs> หนูบ่ค่อยอยากกินอันแบบอาหารหนักๆหลายนะจ๊ะพี่น้อง อยากกินแบบผักเป็นซะหั่น ไปกินพวกผักไปสิหั้นจ้ะ กิน เพราะว่ากินตอนแลงแล้ว ถ้ากินแน่นหลาย กินหลายหลายก็แน่นพี่น้อง นอนก็บ่ค่อยได้ <laughs> นั่นแหละพี่น้องจ้า มากินนำข้อยเนาะ ซูดน้ำก่อน ว่าแล้วก็ได้ เปรี้ยวนำ หวานตาม เผ็ดน้อยนึง <laughs> พี่น้อง ลูกชิ้น ซีฟู้ด หอย กุ้ง ปลาหมึก แล้วก็อัน มันหยังอันนี้ ปูอัดพี่น้อง แต่เปื่อย ข้อยลวกเปื่อยโพด แพ็คหนึ่งกินได้สามรอบ หนูแบ่งกินสามรอบจ้ะ แบ่งใส่สามรอบเป็นอัน ซีฟู้ดทะเลแช่แข็งนะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่าตัวน้อยๆดอกจ้ะ ใส่พอเป็นพิธีซื่อดอกพี่น้อง พอเป็นน้ำนัว มาจ้ะพี่น้อง มากินนำกัน เผ็ดพอดีกินพี่น้อง เฮ็ดหลายข้อยกินบ่หมด บ่มีไผกินซ่อย <laughs> เสียดาย มันจะพอกิน พอดีอิ่ม ยามนอนยังบ่แน่น พี่น้อง หมากแครอทหลุด <laughs> แซ่บหลาย ขออภัยหลายๆพี่น้อง บ่ได้ตั้งใจ <laughs> ขนาดบ่วงแบบนี้จ้ะพี่น้อง ส้อมยาวหักบ่วงสั้น บ่วงยาวก็มีดอกจ้ะพี่น้อง ถ้าบ่ถนัด เบิ่งหัวปลาหมึกพี่น้อง <laughs> มันน้อยขนาด อันนี้หอย ลูกชิ้นปลา มีหยังก็ใส่ไปพี่น้อง บางครั้งกินบ่งามก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้อง <laughs> มันแซ่บหลาย ได้อรรถรสในการกินหลาย <laughs> หมากแรดิช ทีแรกข้อยกินบ่เป็นนะพี่น้อง อยู่เมืองไทยข้อยบ่เคยกินหมากแรดิช ข้อยมาอยู่เดนมาร์กข้อยมากินหมากแรดิช ทีแรกก็บ่ค่อยมักหรอกจ้ะพี่น้อง พอกินไปกินมาแล้วติด กินไปกินมาแล้วชินนำรสชาติมัน โอ้ย ยำตอนบักเผ็ดพี่น้องเอ้ย มึนเลย แซ่บขนาดพี่น้อง ทีแรกบ่เผ็ด มียำตอนบักเผ็ดเผ็ดเลย หมดแล้วจ้ะพี่น้อง เหลือแม่หมากแรดิชสามสี่ชิ้น ห้าชิ้น พี่น้อง เหลือหมากแรดิชสามตอน เดี๋ยวสิเด็ดมากินมันหมด <laughs> เสียดาย แซ่บ เหลือน้ำซุปอยู่ เดี๋ยวสิผสมกินกับหมากแรดิชเนี่ยพี่น้อง แซ่บ จ้า พี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้ายังมาทักทายกันใหม่จ้าพี่น้อง ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย